สวัสดีครับ สวัสดีครับผมช่างก๊อฟครับผม สวัสดีครับ วันนี้ขอนำเสนอนะครับ เครื่องหว่านปุ๋ย อินทรีย์รุ่น Infinity นะครับ วันนี้จะมาปรับยุกต์ใช้ในการหว่านข้าวนะครับ หว่านข้าวนาปี หว่านข้าวนาปัง หว่านพันธุ์ข้าวในพื้นที่นาทำนาน้ำต้ม ทำนาแห้ง หรือ หว่านปอเทืองข้าวโพด ถั่วพระ อย่างไรก็หว่านได้นะครับ นี่คือมิติใหม่ของการหว่านนั่นเองครับผม หว่านข้าวครับผม วันนี้เราจะสาธิตให้ดูกันให้เห็นว่าหว่านซ้ายหว่านขวาระยะห่าง มากกว่า ห้า เมตร พื้นปูนซีเมนต์ที่ผมทำไว้ก็คือ ห้า เมตร เราจะมาดูกันว่าจะหว่านไกลขนาดไหนนะครับผม เติมข้าวลงไปเลย ครับผม การใช้งานเครื่องหว่านปุ๋ยรุ่นนี้นะฮะก็สามารถที่จะใช้ร่วมกับเครื่องเบนซินได้โดยทำแท่นยึดนะครับผม แท่นยึดตัวนี้ก็สามารถที่จะยึดเครื่องลงบนแท่นแล้วก็เป็นตัวยึดเครื่องยนต์ไว้นะครับสายพานก็สวมในเพลาเดียวกัน สามารถที่จะบิดให้เป็นเลขแปด เพื่อที่จะทำให้ตัวหว่านนั้นหมุนนั่นเองครับผมรุ่นนี้นะครับผมไม่ทำเกียร์เก้าสิบองศาเพื่อต่อ พี ที โอ สำหรับรถไถนั่งขับนะครับเกียร์ตัวหนึ่งแพงกว่าเครื่องหว่านปุ๋ยผม เครื่องตัวนี้ขายเพียง สามพันห้าร้อย บาทไม่รวมค่าจัดส่งนะฮะ มิติใหม่ของการหว่านเกิดขึ้นแล้วครับผมท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้ตามเพจนี้ ติดต่อมาได้ตามเบอร์โทรนี้หรือ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม add เฟซบุ๊กมาหรือ add ไลน์มาเพื่อที่จะพูดคุยกันนะครับผม ครับวันนี้การหว่านปุ๋ยนั้น ก็ทำได้โดยง่ายลดแรงงานคนรวมทั้งประยุกต์ใช้ไปในการหว่านพันธุ์ข้าวลงพื้นนานะฮะ ไม่ว่าจะเป็นหว่านน้ำตม หว่านนารอน้ำฝนเครื่องนี้สามารถทำได้ ลดต้นทุนลงมาเหลือ สามพันห้า ร้อย บาทไม่รวมค่าจัดส่ง สามพันห้าร้อย บาทไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ สนใจสั่งซื้อได้ที่โทร ศูนย์ แปด หก แปด ศูนย์ ห้า เก้า เจ็ด เจ็ด ผมก๊อฟ อนนท์ยินดีรับใช้ ขอบคุณครับสวัสดีครับ